ว่าจะออกแบบได้ได้ที่ไหน
นี้ก็
เจ้าสิหา
กำลังจะให้อาหารเสริม สำหรับจิ้งหรีดนะครับ ก็คือ ฟักทองซึ่งฝานเป็นชิ้นๆ กระจายไปทั่วแผงนะครับ สักครู่หนึ่งอ่ะ จิ้งหรีดก็จะออกมากินกัดกิน พวกฟักทอง
ครับสำหรับฟักทองที่ ใส่ลงไปในแผงไข่นะครับ ตรงบ่อบ่อข้างหลังนั้นนะครับ ก็เพื่อให้ อ่า บำรุงนะครับ สำหรับจิ้งหรีดที่กำลังท้องอยู่นะครับ หรือเมื่อจิ้งหรีดออกไข่เสร็จแล้ว เราก็ให้ฟักทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อบำรุงให้น้ำหนักจิ้งหรีดเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะก็เหมือนกับคนคนท้องนะครับ นะคนท้องแล้วคลอดลูกใหม่ๆนะครับ ต้องต้องได้รับการ อาอาหารบำรุงนะครับ ให้ให้แข็งแรงนะครับ ถ้าไม่ได้รับการบำรุงก็ทำให้จิ้งหรีดอ่อนแอ นะครับ
ปวดออกก่อนเลย
ปวดแล้ว วางได้